อายุเยอะแล้วเนี่ยเราจะยังคงสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมคะ โอ้โห เป็นคำถามที่ดีนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออฉันอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ เองเนี่ยฉันอยากที่จะออกกำลังกายอยากที่จะสร้างกล้ามเนื้ออยากที่จะทำให้กล้ามเนื้อของฉันเองเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับมันจะยังคงสามารถเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ บอกเลยนะครับเป็นไปได้แต่มันขึ้นอยู่กับหนึ่งนะครับการออกกำลังกายสองโภชนาการและสามก็คือระดับฮอร์โมนนะครับสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือระดับฮอร์โมนเพราะเราจะสังเกตเลยนะครับว่าตอนช่วงอายุประมาณสักยี่สิบกลางๆที่เราอายุยังไม่ถึงสามสิบเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงที่แบบเรี่ยวแรงดีสุดละโดยเฉพาะยี่สิบต้นๆเนี่ยเรี่ยวแรงดีสุดทำอะไรก็แบบฟิตไปหมดกินอะไรก็ไม่อ้วนนะครับโอ้ออกกำลังกายก็ฟิตฟิตทุกดอกนะครับนอนดึกตื่นเช้าทำได้หมดนะครับซึ่งปัจจุบันเองอะถ้าสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วอะมันทำไม่ได้เพราะว่าระดับฮอร์โมนระดับร่างกายของเราเองเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับแต่ณตอนนั้นเองเนี่ยระดับฮอร์โมนทุกอย่างเราดีนะครับแต่พอหลังจากที่เราอายุหลังจากยี่สิบห้าเป็นต้นไปเองเนี่ยทุกอย่างในร่างกายของเราเองเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลงโดยเฉพาะมวลกล้ามเนื้อแล้วที่นี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราอายุเยอะแล้วเนี่ย เราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยเราอยากจะออกกำลังกายเองเนี่ยเราควรจะทำยังไง ทำเหมือนหนุ่มๆเลยทำเหมือนคนทั่วไปเลยทำเหมือนทำเหมือนคนทั่วไปในยิมเลยครับก็คือออกกำลังกายเหมือนเขาเพียงแต่ว่าเรี่ยวแรงของเราระดับน้ำหนักที่เราจะใช้เองเนี่ยมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากน้ำหนักเล็กๆนะครับน้อยๆนะเพื่อค่อยๆบริหารกล้ามเนื้อของเราเองเนี่ยให้มันค่อยๆมีความแข็งแรงมากขึ้นอย่าไปฝืนใช้น้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนในการใช้น้ำหนักเยอะเดี๋ยวเราจะเจอภาวะอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าท่าทางในการออกกำลังกายทำยังไงนะครับก็ปรึกษา personal trainer ได้นะครับเนอะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออกกำลังกายแล้วนะครับอาหารก็ต้องถึงด้วยนะครับกินอาหารพยายามอย่าให้พลังงานมันเกินนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนเข้าไปนะครับแล้วเมื่อเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆของเราเองนะมันก็จะแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อมันก็จะเกิดการพัฒนามากขึ้นนะครับลดภาระนะครับของแรงกระแทกนะครับที่บริเวณข้อต่อนะครับอาการเจ็บแบบปวดปวดออดแอดออดออดแอดแอดเนี่ยมันก็จะเริ่มหายไปแล้วคุณก็จะเริ่มมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น